กันนี่ฮะทุกคนจ๋าเย็นตาโฟนะฮะร้านลูกตาลเย็นตาโฟเราสั่งเป็น take away ไปฮะเดี๋ยวไปทานที่โรงแรมหรือที่ไหนฮะตรงนี้จะเมนูอ๋อร้านนี้จะทำเลทองติดกับ KFC เลยเราไปนะทุกคนจ๋าเราเดินไปดูลิงดูลิงกันนะฮะจริงๆตรงนี้หาหาไม่ยากค่ะถนนราชดำเนินเห็นไหมฮะตรงนี้ฮะทะลุไปก็จะเป็นรถไฟลพบุรีที่ธกสเห็นไหมอาหารง่ายๆทุกคนเนี่ยเป็นแหล่งกลางคืนนี่ลงลงโรงแรมเห็นไหมฮะแล้วก็ตรงนี้ก็วัดเสาธงทองตลาดในเมืองนี่ฮะ KFC แล้วก็เย็นตาโฟลูกตาลจะอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนจ๋า หาไม่ยากค่ะเดินเข้า KFC ไปตากแอร์ก็ได้นะฮะทุกคนไปเดี๋ยวเรารับของกันอ่ามาแล้วจ้าลูกจ๋าไหนจ้า นี่ฮะทุกคนจ๋าลูกค้าเริ่มเข้าอยู่ตลอดเวลาเลยทุกคนจ๋านี่คือร้านลูกตาลเย็นตาโฟนะฮะนี่ KFC เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้ฮะ เดินไปเรื่อยๆไปดูกันนี่ฮะลิงเห็นไหมฮะลิงลิงลิงทุกคนลิงมันน่ารักมากเลยทุกคนจ๋านี่ฮะบรรยากาศ ว้ายทุกคนดูลิงสินี่คือส่วนน้อยนะฮะถ้าส่วนหลักก็จะต้องไปดูที่พระปรางสามยอดซึ่งถัดไปอีกซอยหนึ่งฮะทุกคนจ๋า นี่ฮะ โอ้ยดูสิมันน่ารักไหมล่ะลิงนะ ป้าลิงน่ารักจังเลย ลิงน่ารักมากนี่ฮะ อ้าว ก็แหม เป็นไงบ้างจ๊ะ ได้เดี๋ยวโทรไปนะไลน์ไปคุยกันนะเดี๋ยววันไหนนี่ ดูตรงนั้นเลยเหรอใกล้ๆเลยใช่ไหมฮะ ได้ได้ได้ใช่เลยโชคดีครับพี่ขาลิงน่ารักมากดูสิมันซนน่ารักอ่ะ อ๋อน่ารักจังเลยอ่ะ ว่าไงจ๊ะเธอ แหม นี่เป็นส่วนน้อยนะฮะของชาววานอนฮะทุกคน นี่เป็นวังนารายณ์ใช่ไหมวังนารายณ์ใช่ไหมป้าอันนี้ นะฮะขอบคุณครับนี่วังนารายณ์คู่บ้านศาลพระการคู่เมืองทุกคน โอ้ยดูสิทุกคนนี่วังนารายณ์เราเข้าวังนารายณ์ก่อนไหมหรือจะเข้าตรงนี้เป็นถนนพญากำจัดอ๋อนี่เป็นคาเฟ่น่ารักมากเลยทุกคนเดี๋ยวเรา เอานี้ก่อน มาดูเข้าวังนารายณ์ก่อนโอกาสที่จะเข้าไม่ได้ง่ายๆนี่ฮะเปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์นะฮะแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งปิดวันจันทร์อังคารแล้ววันหยุดนักขัตฤกษ์ National Holiday ก็หยุดไปนะฮะนี่ฮะทุกคนสวยงามไหม พระนารายณ์ราชนิเวศ นะฮะเราถ่ายข้างนอกแล้วกันเนาะทุกคน นี่ฮะ ถ่ายข้างนอก นี่ฮะ นี่ฮะทุกคนด้านนอกจะเป็นแบบนี้ เมืองลพบุรีเดิมชื่อว่าละวะปุระหรือละโวเป็นดินแดนอยู่ทางบริเวณภาคกลางมีความเจริญรุ่งเรืองมากสมัยก่อนประวัติศาสตร์จนถึงทวาราวดีทุกคนนี้ฮะ นี่จะเป็น แผนที่ นะครับ นารายณ์ราชนิเวศมีอ่างเก็บน้ำสิบสองท้องพระคลัง ตึกเลี้ยงรับรองแขกประมาณนี้ฮะ ตึกพระเจ้าเห่าก็มีฮะทุกคน โรงช้างหลวงหมู่ตึกทิมดาบ พระที่นั่งสุทธาสวรรค์ พระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทพระที่นั่งพิมานมงกุฎเป็นหมู่พระที่นั่งนะฮะ หมู่ตึกพระประเทียบพระที่นั่งจันทรพิสารรู้ชื่อเพราะๆนะฮะทุกคน นี่ฮะ อันนี้คือตึกสำนักงานฮะ คล้ายๆวังของเอ่อเรือน เรือนอะไรอะที่แถว เอ่อ พระที่นั่งอะไรนะ ที่ดังๆอะฮะ เออจำมันช่างมันเหอะลืมละจำไม่ได้ฮะทุกคน นี่ฮะทุกคนจ๋า บรรยากาศดีงามล้ำเลิศอยู่นะฮะ อืมนี่ฮะ ในกลางเมืองเลยฮะทุกคนเมื่อกี้เดินมาจากร้านลูกตาลนะฮะโภชนาลูกตาลเย็นตาโฟไม่ไกลเลยเจอปั๊บเลยฮะ เรามีเวลาน้อยฮะทุกคน ต้องไปดูลิงด้วยนะฮะ สวยมากเลยทุกคน ทุกคนนาฬิกาแดดนะซันไดออลเคยได้ยินไหม นี่ฮะอยู่ใน พิพิธภัณฑ์พระนารายณ์ราชนิเวศฮะทุกคน เดี๋ยวไปเดินไปดูในเมืองไปดูลิงกันแล้วเราก็จะไปคาเฟ่แมงโก้ทรีเยื้องๆกับเบญจธาราโรงแรมนะฮะนั่งรถสองแถวไปสิบบาททุกคนวันนี้ไม่เดินฮะประหยัดพลังงานแล้วก็จะมาประหยัดเวลาหน่อยแล้วกันเนาะเราเดินชมเมืองมาทั่วแล้วส่วนหนึ่งนะฮะ นี่ครับเมืองลพบุรีน่าอยู่นะฮะมีลิงเป็นเพื่อนทุกคนน่ารักไหม นะฮะแต่ก็ต้องระวังฮะมันซนฮะ นี่ฮะ อ่ะใครอยากจะซื้อบ้าน ว่าไงลูกอุ้ยอันนั้นกำลังเพิ่งเกิดยังน่ารักอยู่เลยอ่ะ นี่จะเป็นเทวสถานปรางแขกนะฮะทุกคน ก็ไม่ไกลจากวัดเถาธงเสาธงทองฮะตลาดสดเทศบาลลพบุรีนะฮะเดินนะฮะถึงกันหมดนะครับเมื่อกี้ซอยที่เราผ่านมาก็เป็น KFC ก๋วยเตี๋ยวลูกตาลเย็นตาโฟจำได้ไหมฮะ นี่ฮะบรรยากาศเดี๋ยวเราก็จะถึงพระปรางสามยอดนะฮะซึ่งไม่ไกลจากสถานีรถไฟลพบุรีนะครับ นอนสบายกันเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปเดิน นี่ฮะบรรยากาศ ความเป็นมิตร ก็ต้องทำประตูดีๆฮะเดี๋ยวมันเข้าไปหยิบของนะฮะทุกคน อ่ะเยอะแยะมากมายว่าไงเพื่อน นี่ฮะทุกคน บรรยากาศร้านรวงก็จะดู แบบนี้เลยฮะเรียบง่าย ลิงเยอะเอกลักษณ์ เหมือนกับไปรถม้าก็จะมีรถม้าถูกไหมฮะมาลพบุรีถ้าไม่มีลิงนี่ก็ไม่ใช่แล้วนี่คือพระปรางสามยอดฮะทุกคน กินอะไรอ่ะลูก กินอะไรกันกินหญ้าอุ้ยน่ารักมันเก็บหญ้ากิน มันเก็บหญ้ากินทุกคน นี่ฮะ น่ารักนะมันเก็บหญ้ากิน นู้นบนนู้นเต็มเลยฮะ กินอะไรลูก กินมะม่วงเหรอ?